ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนครับผมสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวย
ครับผม
จะพาพี่น้องมาติดตามลาวพัฒนาของพ่อวิชัยล้านแตกครับพี่น้อง
เลขล่าง
ครับผม เอาสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
เลขล่างศูนย์เจ็ดบ่
อ่ะพ่อสวัสดีครับผม
เอาพ่อพ่อสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
ครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับ
ครับครับ
ครับพ่อ
เอามาจะมาตามเลขเล่า
เอาเลขเล่า
งวดที่แล้ว
เนี่ยพี่น้องเอ้ย
ของพ่อเลขวิ่งเข้าเลยเนาะ
เพชรผ้ารวยก็มาเด้อ
เขาอยู่
เลขวิ่งเข้าแต่เลขวิ่ง แต่ว่าจับคู่บ่เข้า
นั่งอามตามอยู่มันที่
เออ
เออ
ไม่ยังไง
ออกกล้องตลอดเลยคุณไหมทั้งคุณไหม
โอ้โอ้เพิ่นอยากเข้ากล้อง
เอออย่าเขากล้องมันดัง
จะขึ้นว่าพี่หลอกเด้อเด้อบ่เป็นพี่หลอกเด้อหัวขาวจนพุนน่ะ
เอาครับพี่น้อง FC มาเบิ่งเลขลาวพัฒนาของพ่อวิชัย
มันไปฤาษีนี่ดิ
เอาแล้วว่าหันน่ะ
ง่ายก่อน
เดี๋ยว
ง่ายก็
เฮ้
ง่ายก่อนลุยแล้ว
เลขล่างเท่ก็
กวางหลาย
ก่อน โอ้
เลขกลาง อ่าสี่ไอสี่เจ็ด
เจ็ด
บ่แม่น
ครับเจ็ดครับเจ็ดลงไทาย
บ่แม่นอันตัวตอดเด้ออันนี้ไล่เอาเด้นี่อืมอันเขาเจ้าเอิ้นไล่คือเอิ้นหยังก่อนละอันเฮ็ด
ให้ไรเจ้
เฮ็ดสีผมแหม
ครับ
บ่แม่นต่อตอดเด้อนี่
งามนี่
โอ้ต่อต่อติ
บ่พ่อ
ขาวขาวมันขาวเบิดคงเสียนมันงามนะ
เอาครับผม สูตรพ่อตั้งสูตรในพร้อมเด้อพี่น้องซี่นะครับ สูตรบนสูตรล่าง จับคู่ให้โอ้ยจวดจัดที่ตัวนี้
จัดจัดเลย
อืม เร็วครับ
หก สี่หกสามบน ข้างล่างเจ็ดห้ากับเจ็ดสี่เอาเจ็ดสี่
นี่ตัวนี้ นี่ตัวนี้
เอางวดที่แล้วมันออกสี่เจ็ดเนาะ
ออกสี่เจ็ด
บัดนี้มันจะออกตกกลับบ่พอ
ออกยังกระทั่งมันแล้ว
เอาพ่อวิ่งตัวใดพ่อบัดนี้
ตัววิ่ง
เด็กวิ่งยังบ่ได้
เขียนวิ่งให้ข้างนั่นไหม
ตัววิ่ง ตัววิ่งบนซี
วิ่งบน เอาเขียนใส่ไต่หันวิ่ง
บนวิ่งสี่บ่
อ่ะ
ตัวนอนเนาะ
งองูงองู
งองู
เอางูงูงู
แต่ว่าเลขวิ่งพ่อบ่หลุดจากที่งวดเนาะ
เอาวิ่ง
จีด้าจีด้า
วิ่งสี่สี่วิ่งล่างบัดที่นี้
วิ่งวิ่งล่างนี่
เจ็ดตัวมีแต่เจ็ด
บ่เอาหาซะ
ฮะ
เอาหา
ห้าบ่
จับกูว่ามีหอนหาติดเอาหาติ
อันนี้เจ็ดหาเด้
ที่
เจ็ดหาเด้หั่น
เลขหาตีน่ะ
เลขหา
เอานี่หาดิ
โอ้ยบ่เห็นหน่อยว่ามันเลขตัวอื่น
อืม
เจ็ดห้า
เอาบน
วิ่งหา
อ้าว
มีเจ็ดห้าเจ็ดสี่
พี่น้องระวังเจ็ดหาเด้อ
งามดีเลยตัวนี้
บ่
เออ
บ่ระวังละออกแท้ตัวนี้
อืม
ครับผม เอาวงกลมไปพร้อมเลยพ่อหมึกสีแดงโอ้หมึกสีน้ำเงินก็ได้
เออเงิน
ครับผมนี่
อืมตัวนี้มันบ่ใครมามาตัวซีดิ
ตัวหกสี่นั่นงามมาดู
เนาะ
เออแล้วแต่พ่อเด้อ
บ่อะไรวิ่งสี่ก็จะมีหกสี่ตัวเดียวตัว
เออ
ครับผมหกสี่กับเจ็ดห้า
เอาเน้นบนหางหนึ่งล่างหางหนึ่งครับพี่น้อง ครับเด็ดเด็ดๆกันเลย
ครับผม
มันจะออกจังซี่ล่ะเลขออกแม่ตัวเก่าอย่างกลับไปก็ไม่นี่แหละ
ครับผมแมนอยู่
เขามาอยู่วันนี้งวดที่สี่ที่เจ็ดนี่
เลขเลขมันนั้นเฮานั่น ตัวตัวหนึ่งมันตั้งบ่เนาะ
เรียกไทยวะ
อืม
ไว้อย่ามาปนกัน
เอาเลขเล่า
บ่บ่บ่มันไทย
FC เพิ่นสิสับสน
FC ก็ปวดหัวพอดีแล้ว
บ่ละตัวนี้ต่างหาก
เอาครับพี่น้อง FC
ว่ามันศูนย์อยู่กลางมันศูนย์เจ็ดบ่ตัวนี้แม่น
หกสี่
เลขบน
หกสามโอ้จับจังสี่บ่
มันออกสองเด้อ
บ่เป็นสี่หนึ่งบ่เนาะพอ
บ่บ่บ่
สี่กับหนึ่งมัน
สี่หนึ่งสี่สามเนาะ
บ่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 เป็น
บ่
เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันเด้อของบ่าวแหลมพี่น้อง
แต่ว่ามัน
บ่
เห็นมันสี่
ระมัดระวัง
อีพอ
หัวกัน
กันเอา
เกี่ยวกับมันตัวเดียวกันละ
เออ
อืม
ครับผม
ระมัดระวังเอา
สองสอง
กันไว้
สาม
เอานี่ลาวพัฒนาของพ่อวิชัยนะครับเด้อ
เดี๋ยวพี่น้อง มันมากมากกันหลายช่องเดี๋ยวค่อยอ่านทีหลัง
พ่อวิชัย วิ่งบน
เอาเบิ่งกันไปก่อน
สี่ จับคู่หกสี่หกสามบนเด้อพี่น้องพ่อวิชัยเน้นให้หกสี่
โอ
นะครับ ส่วน้ล่างพ่อวิชัยให้วิ่งห้า
เลข
นะครับ
เลขบนมันมันเป็นศูนย์เจ็ดตัว
จับคู่เจ็ดห้าเจ็ดสี่
ฮะ
เลขบนเป็นศูนย์เจ็ด
บ่
เลขเลขเลขใหญ่ดิ
ยังไง
มันเดินอยู่ข้างใน
มันตรงกันกับเลขนี่ว่าหันบ่ตรง
บ่
อ่ะบ่ตรงก็เป็นหยังพี่น้อง FC
มัน
เอามื้อนี้มีโอกาส
มันเป็นหาศูนย์เจ็ด
ครับ
ครับพี่น้องครับสำหรับเลขเล่าครับผมของพ่อวิชัยได้อพี่น้องครับผมครับ
โอ้มันมันหก
ให้มาหน่อยหางนะครับเนาะมีเพียงสี่หางครับผมบน
เจ็ดตัวนี้มัน
ครับ
มันเป็นมันเป็นแปด
สองล่าง ล่างสองครับผม ครับฝากพี่น้องพิจารณากันเบิ้งครับผม
ตัวศูนย์เจ็ดนี่ซื้อไว้อยู่จักสามหมื่นสี่หมื่นอยู่
เอาครับพี่น้อง FC แคปหน้าจอกันเอาไว้เด้อเอาเอียงมาทางนี้นิดนึงคอยหันไปทางอ่าพ่อพามเพิ่น
แต่ว่าเลขวิ่งเราบ่รู้จักงวดนี่เนาะพ่อเนาะ
อืมเด็กวิ่งแม่นอยู่
โอ้อันนี้ก็
เลขลาว
อันนี้ก็เบิ่งบ่ได้แล้วเนาะเอียงแท้ๆเอียงซ้ายเอียงขวาไว้
บ่ละ
เนาะ
บ่
ก็บอก
เบิ่ง
บ่บ่อืม
มานั่งน้ำหมูเว้ย
เบิ่งกันเลยที
เอาแคปหน้าจอกันไว้เล่าของวันจันทร์ที่ 25 กันยายน
เดี๋ยวก็เอาตรง
มืออื่นมืออื่นเนาะ
2566 เด้อ
มื้ออื่น
นะครับ มื้ออื่นคือวันพรุ่งนี้วันจันทร์นะครับ
ๆนี่มันต้องตรง
พ่อพี่ชัยฟันบน 6 4 ฟันล่าง 75 เคนแคนรถพ่อ
มั่นใจป่ะพ่อ
เบิดแนว
หมด
เบิดเนี่ย
เบิดแนว
อืมโอ้มั่นใจครับพี่น้อง
โอ้มั่นใจครับ
พ่อใส่มั่นใจ
เอาพ่อไม่ใช่มั่นใจลางอ่า
มันห้อยจับศูนย์เนาะศูนย์ศูนย์หกศูนย์เจ็ดเนาะ
ครับผม
มานี่
ศูนย์หนึ่งศูนย์
จังสี่นี่สี่เก้า
ศูนย์เจ็ดกับศูนย์แปดไม่แล้วศูนย์เจ็ดกับศูนย์แปดนี่เนาะ
สี่แปดจังสี่สิบ่มาบ่
มาศูนย์หก
ห้าแปดห้าเก้าจังซี่หลักสูงคือบ่มีทางมันต้องมาเป็นไปได้คือหาหนึ่งหาสองก็มีเด้อพี่น้อง
มาศูนย์หกกับศูนย์เจ็ด
ครับ เลขพอวิชัยครับผม
ครับผม
เอา
มีหาหนึ่งหาสองนำแต่พอเพิ่นบ่จับเนาะครับเนาะครับเบิ่งตามสูตรครับผมกับพิจารณากันเบิ่งเอา
แต่ว่าอย่าลืมนะพี่น้องเลยเห็นบ่สี่
ครับ
ตัวใด
ครับผม
สี่มันชี้กันอยู่นี่
โอ
ครับ
สี่หนึ่ง
้
สี่หนึ่ง
มันชี้กัน
สี่หนึ่งขี่ขี่กัน
ครับ
ตัวนี้ก็เห็นบ่หาสองก็ชี้กัน
มันเตรียมมันเตรียมว่า
อ่ะ
อยู่นี่
ครับระมัดระวัง
แต่พอเราจับเจ็ดหาจังซี่เนาะ
ครับ
เออ
อืม
เจ็ดเจ็ดหาเจ็ดสี่
ครับผมเจ็ดห้าเจ็ดสี่
อืม เออ
ครับแม่น
บัดนี้สี่เจ็ดสี่หกเอ้ยสี่เจ็ดสามหก
อืม
นะครับ
ตัวที่เคยขี่กันเคยออกมาแล้วก็ครับผมสิเป็นตัวตรงตัวนี้แหละครับผม
ครับ
ตัวสี่หนึ่งห้าสอง
มันเป็นเลขตัวเก่าเนาะเลขละเลขเล่าเนาะ
ครับผม หาหนึ่งห้าสองกับสี่ศูนย์สี่หนึ่ง
เห็นบ่มัน
ตัวเก่ามันออกเจ็ดสองเจ็ดสาม
ครับพี่น้องลองพิจารณากันเบิ่งให้ดี
เออมันก็มาออกตัวเก่า
แล้วก็มาออกสี่เจ็ด
เอาเจ็ดสามเจ็ดสี่อยู่นี่ไหมเด็กบ่ไปทางไหนมั่งไหนไหม
มันเอาตัวซุ่มแล้วมากินเฮาอยู่หั่น
อืมวันนี้จะมาเป็นเจ็ดห้าบ่วันนี้
ครับ
เนาะ
เจ็ดห้าออกเจ็ดออกสี่เจ็ดแล้วมันเป็นเจ็ดห้า
อ่า พอเราเน้นเจ็ดหาได้เห็นล่าง
อันนี้แต่พ่ออันนี้แต่พ่อว่าจะอันนี้บัดอันบ่จับตรงๆสิเนาะ
เจ็ดหาเจ็ดหา
อันนั้นเล่าจับไปจั่งซั่นจับใส่มุมนั่น
โอ้
บ่บ่บ่จับคือเลขใหญ่ดิ
อืม
ครับผม
บ่โอ้จับคนละอย่าง
โอ้ยเล่าเล่านี่จับไปคนละมุม
แต่ว่าเฮาเฮาจับเลขไทยเฮานั่นเลขใหญ่เฮานั่นเฮาจับตัวกลาง
ครับผม
อืม
ตัวกลางเป็นหลัก
อืม
ตอนจับเรียกเล่าจับเฉียง
จับเสียง
เสียงกินมุม
แต่ว่ามามาไล่แล้วเฮ็ดเบิ่งอยู่
อืม
มันเฮ็ดสามสูตรที่มันเข้ากันอยู่ดิ
ครับ
อืม
วันนี้ก็โอ้ยก็ใส่แม่มเพิ่นคือให้จังซี่เนาะเลขคือมักสองนี่เลขว่าสิสิบสองว่าสิซื้อ
ครับ
บ่ซื้อ
อืม อืม
อืมอืมพี่น้อง
บอกยายซื้อแต่ว่าตัว
เวลาพัฒนาเนาะครับเนาะแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ
ตัว ตัวเจ็ดสี่สี่เจ็ดนั่นของเฮามันเป็นตัวหกหกสี่หก
เนี่ยดูแล้ว
ให้มันเยี่ยมเอานี่ตัว
ของเฮามันเป็นตัวหกสี่บาทนี่
ไว้ FC กับเบิ่งได้ไหม
มันเลยถือตัวหกสี่
เอาเบิ้งเลยเออหมอเลยเอาเอาเดี๋ยวปากกาแดงได้
ปากกาแดงบัดนี้บ่งไว้เขาเจ้านี่ล่ะ
อ้าว
เจ็ดหาได้อครับเด้อ FC
ครับสำหรับพี่น้อง FC ต้องการกันไว้กับการหาสองหาหนึ่งได้อพี่น้องครับผมครับสี่หนึ่งสี่ศูนย์ครับ
ครับผม หาสองหาหนึ่ง
ครับกันกันเอาไว้กันผู้มักกันครับผม
กับสี่หนึ่ง
หนึ่ง
ครับ
บ่บ่ต้องกันดอกเล่นตัวเก็ดหาโลด
ครับผมโอ
โอ้จะเจ็ดหาเลย
้
เจ้าของเจ้าของสูตรเป็นฟันให้
เจ็ดหาเลยมา
อืมเล่นตัวเก็ดหาโลด
เจ็ดหาได้อพี่น้องครับ
อืม
เอาเจ้าของสูตรพอวิพอวิชัยเพิ่นฟันให้เจ็ดห้าว่าซั่น
พิจารณากันเบิ่งครับผม ครับ เจ็ดหาเด้อพี่น้อง
บ่ต้องกัน
ครับบ่แม่น
บ่
บ่
เจ็ด
ต้องกัน
บ่บ่กันบ่ให้กลับพร้อมดิ
บ่แม่นเจ็ดศูนย์เด้อเจ็ดหาเด้อ
บ่ให้กลับพร้อม
ครับ
อืม
เลขหาเด้อครับบ่าวแหลมละมองบ่ออกว่าเป็นเลขหา
เออแม่นอยู่พอแต้มเขียนใหม่ในเจ็ด
ครับ
โอ้กาก็ได้
ปากกาใหญ่โพดบาดนี้
อืมเจ็ดห้าเจ็ดสี่
นี่ละตัวมันสิว่าก็มันใหญ่ๆจังซี่ละ
เดี๋ยว FC สิบัวบอล
เอาเอาตัวเก็ดหาล่ะ
เดี๋ยวซุมมีซัดอยู่หรอกเนาะ
ครับ
ครับสัตว์อยู่ครับ
หกสี่หกสามสัตว์ดีอยู่
ครับ
ตัวเก็ดหา
เดี๋ยว FC สิว่านั่นเบิ่งบ่ชัดเนาะครับเนาะ
ครับผม
เอาให้สุกๆมันๆกันเด้อมื้อวันจันทร์นี่นะครับเนาะ
ซื้อยามใด ก็ถือทีละตัวนั่นล่ะมันบ่
ครับ
ครับผม
หันวิ่งได้อยู่
วันจันทร์ที่ยี่สิบห้า
ครับผม ฝากเอาไว้ครับผมกับตัวเลขแนวทางของพ่อวิชัยล้านแตกครับผมครับกับเลขลาวพัฒนาครับผม
ถือทีละตัวติ
วันจันทร์ที่ 25 กันยายน
เลขใหญ่ก็ถือตัวเดียว
2566 ครับผม
ครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนขอให้พี่น้องโชคๆมันๆครับครับพ่อขอบพระคุณ
เลขลาวก็ถือตัวเดียวก็บ่ได้เงินเทื่อเดียว
เอาเอาขอบคุณพ่อครับผม
หลายๆครับผม
อ่าขอบคุณ
งวด
ครับขอบคุณ
ขอบคุณเออ
นี้
หลาย
ครับผมครับผม
งวดนี้ตัวเดียวเจ็ดห้าเนาะพ่อ
เจ็ดหา
ๆ ครับอ่า
เจ็ดห้าตัวเดียว
เจ็ดหาตัวเดียว
ครับ
ครับผม
ครับผม
อ่ะขอให้โชค
เจ็ดหากับหกสี่เด้อ
ครับ
จะหากับหก
เจ็ดห้ากับหกสี่
เออ
ครับ
อ่ะขอขอบคุณกับคุณพ่อหลาย
อ๋อ
ๆ ครับผม
ครับผมครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมพี่น้อง
ครับผม
FC ทุกผู้ทุกคน
เดี๋ยว FC เข้ามาเบิ่งอยู่กัน.